ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับกราบพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับเช้านี้ก็ มีงัวโคมแม่ลูกมาจัดโปร แบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งครับ อ่าถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียด ก็จะส่งฟรีให้แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้อง อ่ามีค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นเด้อครับพี่น้องครับตามตกลงกัน บ่หลายใหญ่ห้างนะครับเดี๋ยว อ่าต้นคลิปผมก็สิเว้า ราคาขายแต่ละโคมท้ายคลิปก็สิว่าราคายกเด้อครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนกล้าท้ากล้าการันตีครับพี่น้องครับ อ่าเอาโคมแรกนี่ก่อนครับ เป็นแม่ลูกเมียเด้อครับ อ่าลูกเนี่ย บ่เกินตัวที่สามเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวโค้งสางไง อ่าน้ำลึงดีสดๆอ่า เราก็ลูกเมียสวยๆลูกโบดครบเครื่องแม่โบดครบเครื่องแม่ไทยสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ เห็นจะชัดครับพี่น้องครับรีวิวเห็นจะชัด ผูกลามได้ นี่ครับจับได้บายได้ครับ เป็นแม่พันธุ์ได้เอาไปขุนเนื้อได้ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ อ่านี่ครับตัวลูกสาว ลูกอ่าผสมบามันโบดครบเครื่องครับ นี่ครับสายโบดบ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ ลูกสวยๆน้ำลึงดีครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับโคมนี้ มองขายครับพี่น้องครับ เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ แม่มีนมติงนะครับพี่น้องครับบอกก่อนว่าแม่มีนมติงหน่อยหนึ่ง อ่า เดี๋ยวบ่บอกกันสิว่าบ่แจ้งกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองคมนี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก อ่าแม่ร้อยสามสิบห้าบวกแม่เครื่องดำลูกโบดครบเครื่อง ลูกสาวอายุ อ่าสามเดือน นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้ เอาไปสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีให้เช่นกันครับพี่น้องครับ ถ้าใครสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ได้ครับพี่น้องครับ ที่ขายได้ราคานี่ ขอบอกก่อนว่าอ่าผมได้กำไรน้ำงัวเนื้อหรอครับน้ำงัวเถือกงัวมันแล้วครับที่บ่ได้ลง YouTube อ่า เอฟ ซี ที่เคยเขามาเมืองชิปหรือติดตามทางช่องก็เห็นว่าผมผมเอางัวเถือกมานำเทียหลายๆครับบางที่ผมก็ถ่ายลงให้เมืองบางที่ก็บ่ได้ถ่ายครับพี่น้องครับ นี่ครับขายงัวเนื้อออกได้แล้วก็ขาย บางตัวบางโคมนี่นี่ ตามทุนให้ครับพี่น้องครับขายให้ไปเลยครับ ท่านใดได้ไปเลี้ยงก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับกับงัวใหญ่ราคาถูกๆราคางัวไทยเลยครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้ถ้าเว้าเลี้ยงยกได้ครับพี่น้องครับ งัวสองโคมนี่เอาไปในราคาสามหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร ก่อนที่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวเห็นดีนำกัน กะจ้องคอยซื้อครับพี่น้องครับกฎกติกาข้างคอกกะ ว่างไว้เช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจ้องโทษมาครับ คิดยังไงสมการง่ายๆครับพี่น้องครับ อ่า ถ้าสิเว้าอยู่นี่มันเป็นราคางัวไทยเลยครับพี่น้องครับ ท่านได้ไปนี่เป็นงัวเป็นงัวใหญ่อะครับพี่น้องครับ แม่นี่ ถ้าแม่นขุนเนื้อ สมมุติเนาะครับ บ่ต้องมีท้องก็ได้ครับ โครงสร้างใหญ่ทั้งสองแม่ถ้ามันขุนเนื้อก็เป็นงัว เกือบสามหมื่นนะครับพี่น้องครับบอกเลยว่าเกือบสามหมื่นโครงสร้างใหญ่ถ้าเนื้อเต็มๆมากครับพี่น้องครับ ตัวลูกมันก็ถือว่าเป็นกำไรไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเลยครับ ฝากอ่า ทุกๆท่านพิจารณาเมืองครับพี่น้องครับ ผมก็ว่ามันพ่อซื้อพ่อขายพ่อไปพ่อมาแหละครับพี่น้องครับเราเฮากะ เน้น แบ่งปันเน้นความจริงใจครับบ่เปรียบ เอฟ ซี แน่นอนครับ เอฟ ซี ที่เคยซื้อนำเฮาแล้วกะ สิฮู้จักว่าเฮาแบ่งปันอีหลีครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรทีนึงนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเฮานำนะครับพี่น้องครับ ขายงัวส่งฟรี บ่มีคอนเทนต์หม่องดีกะลงหม่องบ่ดีกะลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เมือง เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เขามารับชมคลิปแล้วก็สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ